สวัสดีครับผมเพชรมงคล อึ่งอุบลครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อึ่งอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบลที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั่ง
เรามีเยอะเลยครับ
เพื่อพี่ๆในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 15ครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
50 51ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เขา
วันนี้เลยต้องมาเจอกับแสงมรกตเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
เคยกี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
วันนั้นต่อยกันที่
ภูธร
เป็นไงบ้าง
แพ้
อ๋อเคยแพ้เข้ามาแต่ต่อยภูธร
ครับ
อันนั้นปล่อยต่อยใช่ไหม
ครับ
แต่ในกรุงเทพนี่ยังไม่เคยเจอกันเลยแต่วันนี้มาเจอในกรุงเทพวันนี้ช่างต่อยเนาะเขามวยสไตล์อะไร
ไม่ น่าจะฝีมือ
แล้ววันนั้นที่ต่อยกันภูธรแพ้เขาน่ะแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
แพ้น็อกครับ
อ๋อแพ้น็อกเลยแต่วันนี้วันนั้นไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินปอนด์กว่า
ก็มีผ่านเรียบร้อยแล้วและล่าสุดเราต่อยใครไป
ครับ ต่อยกับดวน
ที่
รังสิต
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นที่รังสิต
103ครับ
103ก็เวทวันนี้เลยใช่ไหมอันนี้ก็ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะคืนด้วยแล้วเอาชนะที่นี่กลับบ้านด้วย คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ 3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
30 โลครับ
คนจังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
<laughs> เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยนะวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ